เลี้ยงงัวก็ดีครับได้ขายงัวครับมีรายได้ ปีละ หลายหมื่นครับ
ครับ
ปีละแสนกว่าก็ได้เนาะครับเนาะขายงัว ครับ
อืมครับ
ขายหมูขายหมูก็บ่ต่ำกว่าเดือนละหมื่นครับ เพราะหมูเฮาก็ออกอยู่เรื่อยๆครับออกทุกเดือน
ออกทุกเดือนเนาะครับเนาะ
ครับผมเพราะว่าแม่พันธุ์ก็หลายโตครับห้าหกโต
ครับ
ครับมันจะออกเดือนละหมื่นครับคือก็มีการเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ก็ได้ ตกมื้อละ สองสามร้อยครับพอได้ใช้ครับ
อ๋อพอได้ใส่เนาะพอได้หมุน
พอได้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมก็อยู่ที่บ้านเหล่าเสนครับอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษนะครับอ่าซึ่งนะครับเพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับเฮ็ดแบบนี้บ่มีจนนะครับเพิ่นว่าจังซี่นะครับมีการอ่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับมีรายได้รายวันรายเดือนนะครับแล้วก็รายปีเดี๋ยวเพิ่นมีเคล็ดลับอีหยังสิมาแนะนำพ่อแม่พี่น้องนะครับเฮาสิไปชมคลิปนำกันครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าขออนุญาตให้แนะนำตัวให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านหูจักบ้างครับ
ไอสวัสดีครับผมสมชายทองขาวหรือชื่อเล่นชื่อสายครับทางบ้านเรียกสร้างสายครับ
สื่อสาย สั่งสายนะครับ
ครับผม
อ่ามีแนวคิดจังไหนเฮาจังไหนมาเลี้ยงหมูเนาะ
เอ่อที่แรกก็ ซื้อมาเลี้ยงเล่นๆนะครับวันนี้ มันเหลือก็เลยเลี้ยงไว้เรื่อย
มันเหลือนี่แนวใดซื้อมาขากินบ่เท่า
ๆครับมันเหลือกินครับเหลือกินก็เลยเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้บัดมันหลายตัว
อ๋อเหลือกิน ครับ
มันก็เลี้ยงง่ายนำแน่ครับ ก็
อืม
เลี้ยงไปเลี้ยงมา มันก็ขายได้เงินนำแน่ครับเพราะว่าเริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ อ่ะย้อนไปในการเลี้ยงหมูนี่เริ่มต้นเมื่อจักปีครับ
เริ่มต้นมาได้สองปีแล้วครับ
ได้สองปี
ครับ
นะครับอ่ะเริ่มแรกก็คือการซื้อมาเพื่อสิว่าเป็นอาหารจังสิบ่
เป็นอาหารครับ
เป็นอาหาร
เลี้ยงลูกน้องครับเวลาทำงานจบ
อ๋อเวลาทำงานจบเลี้ยงลูกน้อง
ครับ
นะครับแล้วก็ เอาเอามาไว้จังสิบ่ครับพักไว้
แม่นครับพักไว้ครับ
พักไว้บัดนี้มันเป็นจังไดมันออกลูกบ่ออกแม่แพร่ลูก
ออกแม่แพร่ลูกครับเริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นเรื่อยๆครับ
อ๋อออกแม่แพร่ลูกเริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นนะครับบัดนี้การดูแลของหมูแบบนี้ดูแลยากบ่ครับเนี่ย
การดูแลก็ง่ายๆครับดูแลบ่ได้ยาก
ครับ
ให้อาหารตอนเช้ากับตอนแลงครับสองเทื่อ
อืมอาหารเนี่ยครับเป็นข้าวไห่เป็นแบบไหนครับ
ให้เป็นเศษผักก็ได้ครับกับหญ้าพวกหญ้าเนเปีย ต้นกระถินต้นนั้นนะครับผักบุ้งก็ได้
อืม ครับ
ครับก็อาหารก็สิบ่เปลืองแห้งครับเป็นอาหารเป็นห้ำ
อืม
ครับเป็นห้ำเป็นกับพืชผักนั่นแหละครับที่เหลือ จากกินจากใช้
อ๋อจากกินจากใส่เนาะเฮามาเฮ็ดเอาบัดนี้เรื่องโรงเรือนนะครับคือเฮ็ดเป็นล็อกๆไว้แบบนี้เนาะ
ครับ แต่ก่อนนี่ผมเลี้ยงหมูขุนครับหมูหลุมเป็นหมูหลุมเกษตรอินทรีย์ครับ
อืม
ก็
อืม
แถวบ้านมันก็สิบ่มีดอกก็สิมีผมเลี้ยงผู้เดียวผมก็เฮ็ดมันมา
เยอะ ครับ อ๋ออยากให้อยากให้อธิบายเข้ามาหมูหลุมเกษตรอินทรีย์นี่เขามันเป็นจังไดเนาะ
มันเป็นแบบว่ามันสิไล่กินครับไล่กิน เป็นหมูขาวเนี่ยครับหมูขาวหมูขุนเฮานี่นะครับเลี้ยงแบบ ไอ้เกษตรอินทรีย์เพิ่นเลี้ยงไปเบิ่งแนวคิดไปเบิ่งฟาร์มเพิ่นมาครับ ไปศึกษามาก็เลยเอามาลองเลี้ยงเบิ่งก็ได้ผลดีครับได้ผลดี
อืม
ครับได้กำไรได้กำไรหลายอยู่
ครับ
ครับ
บัดนี้จังไดจังไดมาปรับเปลี่ยนเป็นตัวนี้เนาะ
ตอนนี้ ก็คือ พักคอกอยู่ครับคือบ่ค่อยมีเวลานำผมได้กลับไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพครับ
อืม
เฮ็ดงานรับเหมาครับรับเหมาไอ้ก่อสร้าง
ครับ ครับ
บ่มีเวลาเลี้ยงก็เลยได้กลับไปเฮ็ดงานก็เลยเลี้ยงให้ คนเลี้ยงหมูป่าทาให้ครอบครัวว่ามันเลี้ยงง่ายครับตัวนี้
อ๋อก็หมายถึงว่าหมูป่านี่มันดูแลง่ายกว่าหมู
แม่นครับ
หมูขาวเกษตรอินทรีย์
ก็เลยให้ แม่เลี้ยงทาครับ
ครับก็เป็นคุณแม่เพิ่นเลี้ยงทานนะครับ
ครับ ครับ เลี้ยงไว้เพื่อ ให้เราได้ขาย ครับ
อืม
เลี้ยงไว้ก็หาแม่
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ออกแม่แพร่ลูกอยู่
ออกแม่แพร่ลูกครับกำลังออกก็มีครับ
อืม
น้อยๆก็มีใหญ่ก็มีขายออกไปก็หลายตัวแล้วครับเป็นสิบกว่าตัวแล้วครับ
ครับ อ่ะ เป็นสิบกว่าตัวเนาะเดือนเดือนนี้นะครับ
เดือนนี้ครับ แม่นครับ
อ่าเฉลี่ยตัวหนึ่งประมาณจักบาทนอนในราคา
ตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณ ที่ขายไปกับพันหาครับ
อืม
อย่างต่ำสุดกับพันหนึ่งครับยานมพันหนึ่งครับ
ยายานมพันหนึ่งนะครับ
ครับผม
ขันตัวใหญ่เนี่ยกับมาพันหา
พันหาครับพันสามถึงพันหา
เป็นราคาที่ครับเป็นราคาที่ อ่าคนบริโภคเขาก็จับต้องได้เนาะ
จับต้องได้ครับหรือว่าขายเป็นกิโลครับขายเป็นกิโลก็ได้ครับกิโลสิบโลขึ้นไปผมขายกิโลละร้อยครับ
ครับ อ๋อสิบโลขึ้นไปมันขายกิโลละร้อยนะครับอยู่นี่นะครับเอาเว่าถึงว่าอ่าหมูปลาหมูดำหมูนี่ที่เลี้ยงอยู่นี่อ่า
ครับผม
การคลอดลูกการตั้งท้องนี่เพิ่นประมาณอายุเท่าใดครับ
ประมาณสามถึงสี่เดือนครับ
สามถึงสี่เดือนนี่คือสมแล้วสามถึงสี่เดือนนี่คลอดลูกจังซี่บ่
คลอดลูกครับ
อ๋อ
ครับปีหนึ่งคลอดสองเทื่อครับ
ปีหนึ่งก็คือขาคลอดสองเทื่อ
ครับผม
เอาบัดนี้การดูแลเรื่องวัคซีนเรื่องการให้ยาให้ยาให้หยังนี่เฮาเฮ็ดจังไดน้อ
บ่ค่อยได้ให้ครับบ่ค่อยได้ให้พวกนี้เพราะว่าเขาเป็น ภูมิต้านทานเขาดีอยู่แล้วแข็งแรงดีอยู่แล้วครับ
อ๋อภูมิต้านทานแข็งแรงดีอยู่แล้วก็คืออยู่ยานี่แทบบ่บ่ได้ใช้เลย
แม่นครับ แทบบ่ได้ใส่เลยครับ
ครับ
บ่ได้ใส่เลย
บ่ได้ใช้เลยเนาะ
บ่ค่อยได้ยุ่งยากครับม่วงม่วงมื้อนั้น
ครับ
เพราะว่ามันบ่ค่อยได้ป่วยนะครับ
อืมบัดนี้อันวัฏจักรของเพิ่นนี่อ่าโดนปานใดเพิ่นจังเริ่มอ่าตั้งท้องตั้งหยังเนาะละอ่าที่ว่าจากคลอดแล้วนะครับจักเดือน
ถ้าแม่หมูสมบูรณ์ครับหลังจากหลังจากแยกลูกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็สมแล้วครับสมได้เลยครับ
ครับ อืม
แม่นครับสมสมได้เลย
อ๋อคันแม่คันแม่เก่าเนาะ
ครับ
แม่เก่านี่คืออยาก
ก็เบิ่งเบิ่งแม่หมูนำครับว่าแม่หมูสมบูรณ์ปานใด ถ้ามันยังผอมยังจ่อยอยู่ก็บ่ทันผสมครับให้มันกินนะเพิ่มห้ามเพิ่มอาหารขึ้นมานิดหน่อยให้มันมีไอ้ร่างกายมันสมบูรณ์แล้วค่อยผสมครับ
อ๋อ อืม ครับ
ลูกมันออกมามันก็ได้สมบูรณ์ครับ
อืมบัดนี้ซุมแม่สาวเนี่ยครับโดนปานใดเนาะ สมมุติว่าเฮาอ่ะ เอาคาดไว้สิเป็นแม่พันธุ์นี่จักเดือนเพิ่นจังพร้อมสมนี่ไหม
เจ็ดถึงแปดเดือนครับ
เจ็ดถึงแปดเดือน
แม่นครับหมูป่านี่เจ็ดถึงแปดเดือนครับถึงผสมได้ครับผมครับผมส่วนมากนี่
จัง จังสิพร้อมสมผสมได้เนาะ
ก็สิ บ่เหลือปานใดครับแม่สาวเพราะว่าเขามาเอาครับมาขอแบ่งไปเลี้ยงครับ
อ๋อ
พวกญาติๆตามบ้านเพิ่นเห็นเลี้ยงแล้วมีได้ขายสร้างรายได้ให้ครอบครัว
ครับ
ครับเพิ่นก็เลยมาขอแบ่ง ขอแบ่งไปเลี้ยง
อืม ครับเอาบัดนี้ชุดหนึ่งนี่ตกประมาณจักเพิ่นคลอดลูกประมาณจักโตเนาะ
แม่ใหม่อยู่ประมาณ ห้าครับห้าถึงเจ็ดตัวครับแม่ใหม่ครับ
ครับ
ครับ
คันเป็นแม่เก่านี่ครับ
ลูก ครับแม่เก่าลูกชุดที่สองนี่อยู่สิบตัวครับสิบสิบสองตัวครับ
อ๋อสิบสิบสองโต
ครับผม
นะครับคันรายได้เฉลี่ยต่อแม่กับต่อรอบกับประมาณ ตัวละพัน
ประมาณหนึ่งหมื่นบาทครับตัวละพันครับ
หนึ่งหมื่นบาทตัวละพันนะครับหนึ่งหมื่นบาทโอ้ยคันเลี้ยงสี่แม่หาแม่นี่ก็รายได้หลายอยู่เด้ต่อรอบ
ครับผม รายได้หลายครับรายได้หลาย
ต่อปีเนาะ
ครับผม
คันหาแม่ก็หาหมื่นนะครับสองชุดก็
หาแม่ก็หาหมื่นครับ
สองชุดก็รายได้ต่อแสนนะครับ
ครับ
แสนนะครับในการเลี้ยงหมูหลุมคันคิดคิดง่ายๆนะครับคิดแบบว่าเพิ่นขายแต่ลูกมันนะครับอันนี้คือราคาพันหนึ่งพันบาทเนาะบ่ได้คิดว่าพันหานะครับ
ครับ แม่นครับยานมพร้อมแยกได้เลยครับพันหนึ่งครับ
คิด อืมยานมแยกคือพันหนึ่งนะครับ
ครับผมเดือนหนึ่งหรือสิว่าถึงสี่สิบห้ามื้อครับ
อ๋อเดือนหนึ่งถึงสี่สิบห้ามื้อนะครับ
ครับผม ยาคลอดนี่กำลังคลอดนะครับกำลังคลอดได้สามมื้อครับ
โอ้สามมื้อ
ครับได้เจ็ดโตครับ
นะ อ๋อของนี้เจ็ดตัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผมเป็นหมูแม่ใหม่ครับได้เจ็ดโต
หมูแม่ใหม่เพิ่นนะครับได้เจ็ดตัวนะครับเอาตัวนี้เป็นพันธุ์หยังก่อนเนี่ย
ครับ อันนี้ก็หมูป่าคือกันครับหมูป่าแท้คือกันครับ
หมูป่า เอาพ่อกับพ่อปลาคือกัน
พ่อกับพ่อปลาครับตัวนี้
นะครับพ่อปลาคือกันนะครับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่า ตัวนี้คือเจ็ดตัวแม่ใหม่นะครับ
แม่ใหม่ครับเจ็ดตัวครับ
ครับ ข้อต่อไปละครับเนี่ย
คอกต่อไปเป็น หมูรุ่นนี่ครับหมูกำลังได้เดือนกว่าครับกำลัง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
แยกแม่
กำลังแยกแม่นะครับตัวนี้
ครับ ครับเหลือจากขายไปครับได้เหลือก็เหลือซ้ำนี่แหละครับไอเป็นเหมยผสมปลาครับตัวนี้
เหมยผสมปลาที่เหลือเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับเนี่ย
เป็นตัวผู้ทั้งเบิดครับ
ตัวผู้ทั้งเบิดนะ
ครับตัวแม่เพิ่น ได้ไปแบ่งไปเลี้ยงครับ
อ๋อตัวแม่เพิ่นแบ่งไปเฮ็ดแม่พันธุ์แน่
ครับ ครับไปเอาไปทำพันธุ์ครับ
ครับ
ครับ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้คือ
อันนี้แม่เผือกครับแม่เผือกเป็นแม่ของชุดนะครับชุดที่เหลือนะครับ
อ๋อชุดที่เหลือแม่เผือกเพิ่นนะครับอ่ะ
ครับผม อันนี้หมูป่าครับแต่ว่าสีเผือก
หมูป่าสีเผือกนะ
ครับกำลังผสมพันธุ์ครับ
หายากนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ หมูป่าสีเผือกแบบนี้นะครับ
ผม
อืมตอนคือพ่อพันธุ์บ่ครับนั่น
อันนี้พ่อพันธุ์ครับ
โอ้พ่อพันธุ์เพิ่นนะครับมีเขี้ยวพร้อมนะครับพ่อ
มีเขียวครับเขียวเง่าแล้วครับตัวนี้
เขี้ยวยาวนะครับ
ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่เนาะเขี้ยวเขี้ยวออกนี่เนาะ
อายุประมาณสามปีครับตัวนี้ครับ
สามปีแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผม
บัดนี้ก็จะไม่ของนี่ครับ
อันนี้ก็หมูป่าเพื่อนครับ
หมูป่าคือกันนะครับตัวนี้คือสันๆแดงๆเนาะ
ครับไอ้นี่ ไอ้ตัวนี้มันท้องครับมันเลยแนมเบิ่งสันๆครับ
เพิ่น อ๋อแนวเมืองสันๆนะครับ
ครับผมไอ้ท้องได้สามเดือนแล้วครับเดือนหน้าก็คลอดเพื่อนครับตัวนี้
ผล อ๋อเดือนหน้าก็คลอดนะครับ
ครับ
ท้องสี่เดือนเนาะหมูเนาะ
หมูท้องสี่เดือนครับ
สี่เดือนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อันนี้เป็นชุด หมูป่าแท้ครับชุดนี้
อ๋อหมูป่าแท้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผม ครับได้ไป ทำงานอยู่อุทัยก็เลยขอแบ่งเพิ่นมาครับมาเป็นสายพันธุ์ครับ
อื ม อืม
ตอนนี้ท้องนี่อยู่สองเดือนกว่าครับเกือบสามเดือน
ครับเอาบัดนี้ตลาดแม่พันธุ์นี่เขาเขาเป็นราคาเท่าไหร่เนาะ
ตลาดแม่พันธุ์นี่ครับอยู่ประมาณ สี่พันห้าถึงห้าพันครับ
อ๋อสี่พัน
ผสมแล้วก็ห้าพันครับ
ผสมแล้วห้าพันนะครับคัน
ครับ พร้อมแบ่งครับผสมแล้ว
อืม
ครับผม
ตัวนี้เขาเอิ้นหมูป่าหน้ายาวเด้เนาะเนาะ
หมูป่าหนาเงาครับหมูป่าแท้ครับ
หมูป่าแท้หน้ายาวนะครับหูน้อยๆนะครับอันแนบลำโตนะครับ
ครับผม ครับ
ขนหนาๆขึ้นเม่นนะครับ
ครับผม
ครับอ้าวมันนี่คอกนี่แหละครับนี่
คอกนี้กับหมูป่าแท้กันครับเพิ่งคลอดลูกมาขึ้นครับเป็นหมูแม่ใหม่
อืม หมูแม่ใหม่นะครับลูกเพิ่นน้อยๆนะครับ
ครับผม น้อยๆครับ
ตัวนี้ได้จักตัวครับนี่คลอดใหม่ๆนี่หมูแม่ใหม่
ได้สี่ตัวครับเป็นหมูแม่ใหม่ครับ
หมูแม่ใหม่ได้สี่ตัวนะครับ
ครับ
ตัวนี้คืออ่าผ้าส้ม อ่าคอกเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมีหมู อ่าอยู่นี่เพิ่นเน้นสายป่าโดยตรงนะครับ
ครับสายป่าโดยตรงครับ
ครับ อ่าอยากให้เว้าถึงตลาดของอ่าการเลี้ยงหมูป่าหมูหลุมนี่เป็นจังไดหนอ
ก็ดีครับดีครับตอบโจทย์ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีครับ
ครับ
ครับคือว่าขายได้ตลอดครับ
ขายได้ตลอดเนาะ
ครับ
ขอให้แต่ว่ามีหมูจั่งสิบ่
คอยแต่ว่ามีหมูครับขายได้อยู่ตลอดครับ
อ๋อครับมีมีเท่าไหร่ก็บ่พอขายคือเขาว่าอยู่บ่
บ่พอขายครับบ่มีเท่าไหร่ก็บ่พอขายครับ
บ่พอขาย อ๋อมีเท่าไหร่ก็บ่พอขาย
ครับสิมีคนมารับซื้อหรือว่ามี พวกตามบ้านนะครับเขามาแบ่งไปเป็นแม่พันธุ์หรือว่าไปเป็นอาหารนะครับครับกินเลี้ยงสังสรรค์เพิ่นก็มาเอานะครับ
อืม ครับกินเลี้ยงสังสรรค์เนาะเพราะราคาบ่บ่หนักปานใดเนาะ
ราคาก็พอกินได้แหละครับ
อืม
บ่แพงครับ
ครับก็ย้ำก็คือตลาดเพิ่นยังบ่พอขายนะครับมีเท่าใด
บ่พอขายครับ
มีเท่าใดก็บ่พอขาย
มีเท่าใดก็บ่ยั่งครับ
มีเท่าใดก็บ่ยั่งนะครับ
ครับผมครับนอกจากเลี้ยงหมูแล้วไอ้ฟาร์มผมยังมีไก่ชนนั้นไหมครับไก่ชนไก่พื้นบ้าน
ครับ อ๋อไก่ชนไก่พื้นบ้านนี่ตลาดเพิ่นเป็นแนวใดเนาะ
ครับ ไก่พื้นบ้านนี่ก็ดีอยู่ครับแต่ว่าไก่ชนบ่ค่อยดีปานใดครับช่วงนี้เพราะว่าติดโควิด
อ๋อติดโควิดก็คือว่าอ่ามีกฎหมายเนาะ
ครับผม มีกฎหมายครับ
กฎหมายห้ามชุมนุม
ห้ามชุมนุมครับห้ามชนไก่ครับผม
อ๋อห้ามชุมนุมนะครับไก่ชนก็คือบ่ค่อยได้ออกสนามนะครับ
บ่ได้ออกสนามครับ
อันมันเรื่องเรื่องไก่บ้านนี่เป็นแนวใดก่อน
ไก่บ้านนี่เพราะว่ามันเป็น คนกินอยู่ตลอดครับเป็นอาหารได้ก็
อืม
ราคาก็ยังดีครับยังขึ้นอยู่ตลอดครับ
อ๋อราคาก็ยังดีเนาะ
ครับผม
ครับเอาเฉลี่ยตอนนี้กิโลละจักบาทเนาะ
กิโลละแปดสิบถึงเก้าสิบบาทครับไก่พื้นบ้าน
แปดสิบถึงเก้าสิบไก่พื้นบ้านนะครับเอาบัดนี้เวลาขายเนี่ยเขาขายจังไหนขายยกหรือว่ามีอ่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาขอซื้อผู้ละโตสองโตไปเฮ็ดเป็นอาหาร
ครับผม ก็มีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาขอแบ่งซื้อตัวสองตัวไปเป็นอาหารครับผม
อ๋อ
แล้วก็มีบางเทื่อก็มีพ่อทะพ่อค้าพ่อค้าคนกลางมาซื้อครับ
อ๋อบางเทื่อก็ยังขายยกเป็นพ่อค้าคนกลาง
ครับผม
ขายให้เป็นอาหารก็มีแต่ละมื้อ
ขายเป็นอาหารก็มีครับ
แต่ว่ามื้อละสองสามโลก็ตกมื้อละสองสามร้อยเนาะ
ครับผม
โอ้แบบนี้บ่มีถูกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่ามีรายได้เข้าสู่มื้อนะครับในการเลี้ยงไก่พื้นบ้านบัดนี้ดูแลรักษาง่ายยากบ่การเลี้ยงไก่บ้านเนี่ย
ครับ บ่ยากครับให้วัคซีนแต่น้อยครับ
อืม
ให้ดูแลให้ดีก็บ่ตาย เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายคือกันครับคันเอาใจใส่
อ๋อ เลี้ยง การให้อาหารเดี๋ยวครับ
การให้อาหารก็เป็นเวลาครับเช้าเย็นครับ
เช้าเย็นเนาะ
ครับผม
มีมีอหยังเพิ่มบ่นอกจากการให้ข้าวเปลือกข้าวสารบ้านเฮาเนี่ย
กับสิมีหัวอาหารเล็กน้อยครับเล็กน้อย
อ๋อหัวอาหารเล็กน้อยนะ
ครับให้มันแต่ตอนเล็กน้อยครับพอใหญ่ขึ้นก็บ่ต้องให้ครับ
อ๋อประมาณ ครับประมาณจักเดือนเฮาได้ขายเนาะ
ประมาณ สี่เดือนครับสี่เดือนถึงห้าเดือนครับ
สี่เดือนถึงห้าเดือนนะครับเฮาก็ได้ขายแน่นอนนะครับ
แม่นครับ ครับผม
อืม
ครับผมครับเป็นตัวผู้นี่ครับก็ คัดไว้ครับเมื่อในครับเอาไว้ ไว้แต่เบิ่งฝีมือคันฝีมือดีก็เอาไว้แต่ขายครับ
อืม อืมครับ
ครับไว้เลี้ยงขาย เลี้ยงไว้ชนครับ
ครับอ่าตัวหนึ่งราคาประมาณเท่าใดเนาะคันเป็นไก่ชนอยู่เนี่ย
ถ้าไม่ไหม้ครับไก่ไม่ไหม้ เจ็ดเดือนแปดเดือนก็ห้าร้อยถึงพันหนึ่งครับเริ่มคัดครั้งแรกครับ
อ๋อฮะ อืม ห้าร้อยถึงพันหนึ่ง
ครับผม
ก็คือให้เพิ่นมาเบิ่งฝีมือเลย
ให้เบิ้ลมาเบิ่งฝีมือเอาครับ
ครับคันดีครับคันดีกะ
มาสอบเอาครับ ครับ
พันหนึ่งคันปานกลางกะห้าร้อย
ห้าร้อยครับ
อ๋อกับประมาณนี้เนาะ
ครับ
ในการตลาดไก่ชนเพิ่นนะครับอยู่นี่เพิ่นมีทั้งไก่ชนไก่เนื้อนะครับ
ครับผม ครับ มีทั้งพม่า มีทั้งเชิงครับ
อ๋อพม่าทั้งเชิงอีก
ครับผม
นะครับมีหลายสายพันธุ์
มีหลายสายพันธุ์ครับ
อืมคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจในไก่ชนราคาพื้นบ้านนะครับกะ
เป็นบ้านครับ
กะกะกะโทรมาสอบถามเพิ่นได้นะครับอ่ะนอกจากนั้นผมก็ยังเห็นงัวอีก
โอ้งัวกะเลี้ยงครับงัวกะเลี้ยงครับ
เป็นงัวงามบ่ครับหรือว่าจังได
เป็นงัวงามแน่บ่งามแน่ก็มีครับ
อ๋อครับครับเดี๋ยวผมจะพาพ่อแม่พี่น้องไปย่างย่างไปเบิ่งน้ำกันเนาะ
ครับผมครับ
ครับ
อันนี้ งัวเนาะครับเนาะงัวงามเป็น
โอ้ ครับ
ชื่อเพิ่นสุดสวยครับ
อ๋อสุดสวย
ครับผมเป็นลูกของไอ้
ครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เคฟสามหนึ่ง
ครับ
ครับอายุเท่าไหร่เนาะเนี่ย
อายุสิบหกถึงสิบเจ็ดเดือนครับ ตอนนี้ครับ
สิบสิบหกถึงสิบเจ็ดเดือนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้ก็
ครับผม
งัว งัวลูกคอกบ่ครับเพิ่นจังไหนเนี่ย
งัวลูกคอกครับงัวลูกคอก
งัวลูกคอกนะครับเป็นสมเคเอฟสามหนึ่งนะครับ
ครับ ครับผม
อ่าเฮ็ดเฮ็ดหัวหลุนๆงามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันงัวไทยบ้านได้งามขนาดนี้ก็ถือว่า
ครับ หัวหลุนโดยธรรมชาติครับบ่ได้แต่งเขาครับ
อ๋อ อ๋อบ่ได้แต่งเขาอีก
ครับผมธรรมชาติครับ
นะครับ ธรรมชาติเพิ่นเลยนะครับตัวนี้
ครับผม
ตัวแม่อย่างดีนะครับ
ตัวแม่ครับ
อนาคตอ่าแม่พันธุ์เพิ่นนะครับ สูงดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันว่าบ้านๆงามแบบนี้ก็ถือว่าก็สุดยอดนะครับในการในงัวงามนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ตัว
อันนี้น้องสาวเพิ่นครับน้องสาวเพิ่น
อ๋อตัวนี้น้องสาวเพิ่นนะครับ
ไอ้น้องสาวเพิ่นครับน้องปีใหม่ครับ
น้องปีใหม่ออกออก
น้องปีใหม่ครับ
ออกวังปีใหม่บ่ตั้งซื้อปีใหม่เนี่ย
ครับผมกำลังได้สามเดือนกว่าครับ
อ๋อ พอเป็นตัวไหนนอขึ้นไล่ๆนี่ซีวายบ่
พอซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
อ๋อ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับอัน
ครับ
คือไล่ๆแน่แบบนี้นะครับ
ครับ
อ่าหนังกะย่นดีนะครับนี่
ครับ
นี่โซ่พลังแล้วนะครับตัวแม่คือกัน
ตัวแม่คือกันครับ
โอ้ยหมานดีเนาะครับเนาะ หมานนะครับพ่อแม่พี่น้องครับใส่ใส่แม่เพิ่นครับ
ครับ อันนี้แม่เพิ่นครับ
อ๋อตัวนี้คือแม่เพิ่นนะครับ
นี่ครับ แม่มังคุด
แม่เพิ่น แม่มังคุดนะครับ
แม่มังคุดครับ
อ๋อแม่มังคุดตัวนี้เป็นจังไหนครับให้ลูกจักโตเหรอ
ตัวนี้กำลังได้ลูกสองตัวครับ
อ๋อสองตัวก็อยู่ในเฮ้านี่ล่ะ
ครับผม
บ่ทันได้ปล่อยพ่อโตนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสูงดีอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้
ครับ ครับสูงดีครับ
สี
สีแดงครับ แดงเข้ม
สี แดงเม็ดบักขามนะครับตัวนี้
แม่นครับ
ในลูกสองปีนะครับมีเป็นผสมสองอย่างนะครับ
กำลังได้ลูกสองตัวครับ ตอนนี้ผสมแล้วครับ ผสมไป กาเลต เค เอฟ หกแปดครับกำลังผ่านรอบหนึ่งครับ
อืม อืมครับ
ตอนนี้ ครับ
อ่ามันตัวข้างหลังเขาเนี่ยครับเนี่ย
ตัวข้างหลังนี่ครับ แม่ข้อไล่ครับ
อ๋อแม่ข้อไล่นะครับซื้อเพิ่นนะครับเพราะตั้งข้อเพิ่นหลายๆนะครับ
ท้อง <laughs> ท้องได้เก้าเดือนแล้วครับ
ท้องได้เก้าเดือน
นมก็โล่งแล้วครับเริ่มใกล้จะออกแล้วละ
อ๋อ ลูกลูกใดเนี่ยครับเนี่ย
อันนี้ลูกตัวที่สองเฮือนครับตัวที่สองในท้องครับ
ลูกตัว อ๋อลูกตัวที่สองในท้อง
ครับผม
นะครับ
ครับ
เอามันนี่เลี้ยงว่านี่มาโดนหรือยังเนี่ย
ง่วในเลี้ยงมาโดนแล้วครับเลี้ยงมา น้ำตั้งแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เลี้ยงมาแล้วครับก็เลยผมมักมีทุนซื้อก็เลยซื้อมาเลี้ยงเองครับ
อ๋อ ซื้อมากกับระยะยาวเนาะเป็นว่าต้นน้ำ
ครับระยะยาวก็มี
นะครับอยู่นี่
ครับผม
อ๋อ
ก็มีเปิดแบงค์น้ำละคันผู้ใดอยากได้ผู้ใดสนใจอยากได้งัวไปเลี้ยงครับ
อ๋อกับแบงอยู่
แบ่งคือกันครับ
แบ่งคือกันนะครับคันราคาถือกันมาไป
ราคาถือกันครับ
ไปน้ำกันในเบิร์ด
ไปน้ำกันในเพิดครับท้องเก้าเดือนกับแบ่งครับคันราคาถือกัน
อ๋อ ทองเก้าเดือนกับแบงนะครับอยู่นี่นะครับเป็น
<laughs> ครับผม
พร้อมแบงอ่ะตัวนี้สมหยังหน่อยก่อน
ตัวนี้สม เอส เค ห้าสองศูนย์ครับ
เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับโครงสร้างดีนะครับ
ครับ ครับได้เก้าเดือนนะครับ
กะ อ่าแม่เพิ่นกับตัวใหญ่ดี
แม่ได้ท้องเก้าเดือนแล้วครับที่ออก
นะครับ ใกล้แล้วเนาะใกล้สิได้กินน้องเร็วๆนี่
ครับ แม่ครับออกในเดือนนี่แหละครับเดือนหน้านี่ครับ
นะครับ เลี้ยงเลี้ยงแบบไหนนี่อยู่ของเฮาเนี่ย
ก็เลี้ยงยาธรรมชาตินี่แหละครับ
แบบพื้นบ้านเฮาเนาะ
ครับพื้นบ้านอาหารบ่ได้กิน
อ๋อหัวอาหารบ่มีนะครับเลี้ยงแบบพื้นบ้านนะครับตัวนี้เพิ่นอยู่แบบบ้านๆนะครับ
ครับ อยู่แบบบ้านๆ
ครับ เอาวันนี้เฮามาเลี้ยงงัวแบบนี้มีรายได้แบบใดแน่ครับ
มีในไอ้รายได้คือมีอยู่สองอย่างครับ
ครับ
ขายลูกงัวครับ ขายลูกงัวแล้วก็ขายคุณครับขายขี้งัวนี่ครับ
ขายขี้งัว
ครับให้พี่น้องเกษตรกรได้ใส่เขาครับ
เนาะ ครับอายุนี่เขาขายจังไหนเนาะ
ครับขายเขาใส่สวน กระสอบละสี่สิบบาทครับให้ให้พร้อมครับ
กระสอบละสี่สิบบาทให้ให้พร้อมนะครับอยู่นี่อ่า
ครับผมครับ
กะกระสอบใหญ่ดีอยู่เนาะเพิ่นเฮ็ด
กระสอบใหญ่ดีครับ
นะครับฝุ่น
หนักสามสิบถึงสี่สิบโลไปแล้วครับ
สามสิบถึงสี่สิบโลนะครับตัวนี้ก็อ่าปกติเฮาอยู่นี่เฮาขายได้ประมาณเฉลี่ยเท่าใดเนาะขี่
ครับผม ปีละหมื่นกว่าบาทครับ
ปีละหมื่นกว่าบาทโอ้รายได้บ่ธรรมดา
ครับผมถึงสองหมื่นบาทครับ
รายได้บ่ธรรมดานะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผม
อ่าขายขี่อย่างเดียวก็ได้ปีละหมื่นสองหมื่นนะครับ
ครับ
อ่าครับอยากให้เว้าถึงอ่าแนวทางการเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ครับการเลี้ยงงัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูเฮานี่ครับ
ครับการเลี้ยงงัวก็ดีครับได้ขายงัวครับมีรายได้ ปีละ หลายหมื่นครับ
ครับ
ปีละแสนกว่าก็ได้เนาะครับเนาะขายงัว ครับ
อืมครับ
ขายหมูขายหมูก็บ่ต่ำกว่าเดือนละหมื่นครับ เพราะหมูเฮาก็ออกอยู่เรื่อยๆครับออกทุกเดือน
ออกทุกเดือนเนาะครับเนาะ
ครับผมเพราะว่าแม่พันธุ์ก็หลายตัวครับห้าหกตัว
ครับ
ครับมันจะออกเดือนละหมื่นครับคือก็มีการเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ก็ได้ ตกมื้อละ สองสามร้อยครับพอได้ใช้ครับ
อ๋อพอได้ใส่เนาะพอได้หมุน
พอได้หมุนครับ
พอได้หมุนนะครับนี่ก็คืออ่าเกษตรผสมผสานของเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นเพิ่นได้เฮ็ดหลายอย่างนะ
ครับ ครับ
ครับเพิ่นได้เฮ็ดหลายอย่างนะครับก็คือเฮ็ดให้เพิ่นมีรายได้หลายทางนะครับมีรายได้รายวันนะครับก็คือการเลี้ยงไก่นะครับรายเดือนเพิ่นก็จะเป็นการเลี้ยงหมูนะครับรายปีก็เป็นการเลี้ยงงัวนะครับ
เลี้ยงงัวครับผม
ครับอ่าคันพ่อมีพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจนะครับอยากมาศึกษาดูงานมาได้บ่นี่
มาได้ครับมาได้ครับ
อ่าพิกัดอยู่บ้านไหนครับ
บ้านเราเสนครับบ้านเราเสนตำบลบวกอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษเท่านี้แหละครับ
ครับอ่าไปบ่ถึกมาบ่ถึกมีเบอร์ให้เพิ่นบ่
มีเบอร์ให้ครับ
ครับ
เบอร์ศูนย์เก้าเก้าครับสามสี่เก้าห้าเจ็ดสองสองครับ
ครับ ครับกะมีอ่างัวก็ยังเปิดตลาดอยู่เนาะ
ครับยังเปิดอยู่ครับ
งัวก็ยังเปิดตลาดอยู่นะครับคันราคาตรงกันก็คือปล่อยเปิดนะครับ
ครับผม ครับ
อ่าหมูก็มีพอได้แบ่งอยู่
หมูก็มีพอได้แบ่งครับตอนนี้ครับ
เออหมูป่าเพิ่นก็กำลังออกลูกนะครับหมูป่านี่เออหมูป่านี่เฮาได้มาแต่ไสเนาะบ่ทันได้ถาม
หมูป่านี่ได้มาจากอุทัยครับ
อ๋อเป็นพันธุ์แท้เนาะ
หมูป่าแท้พันธุ์แท้ครับ
พันธุ์แท้นะครับแล้วก็
ครับผม
เห็นมีหมูเผือกนำ
หมูเผือกก็ได้มาจากอยุธยาครับ
อ๋อหมูหมูเผือกเพิ่นก็มีนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นหมูป่าเนาะผู้ใดมักสายป่าสายหยังนะครับครับแวะมาเยี่ยมมา
ครับผม ครับ มักปลาแท้ครับมาเบิ่งได้เลยครับ
แม่นครับมาเยี่ยมมายามมาเบิ่งของเพิ่นได้นะครับนอกจากหมูก็ยังมีไก่ชนไก่ชนนี่อยู่นี่ถือว่าคุณภาพบ่หรือว่าจังได
คุณภาพครับคุณภาพครับ
คุณภาพเนาะ
ครับผม
อันคันอยากได้ตีให้เบิ่งเลย
ถ้าจะได้ตีให้เบิ่งเลยครับ
ครับคันคันถึก
มักสไตล์ใดเชิงไหนมาเบิ่งเอาเลยครับ
อ่าคันถึกใจนี่ต้องเอาบ่ถึกใจก็บ่เป็นหยังนะครับนี่คือมามาคุยกันได้มื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณซื้อหยังก่อนครับเนี่ย
ถือใจจังเอาครับ ชื่อสายครับ
ซื้อสายคุณสายนะครับมื้อนี้นะครับคุณสายสมชายบ่ครับ
ครับ ครับสมชายครับ
สมชายยังก่อขาวๆสมชายทองขาวนะครับเพิ่นมาให้ความรู้เกี่ยวกับอ่าการเลี้ยงงัวแล้วก็การเลี้ยงหมูนะครับอ่าคันบ่จุใจก็มาเยี่ยมเพิ่นอยู่นี่ได้มื้อนี้นะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ท่องขาวครับ ครับผม ครับ ครับผม สวัสดีครับ
จากที่ได้ชมคลิปไปแล้วนะครับก็จะได้เห็นมานะครับการเฮ็ดเกษตรผสมผสานอยู่บ้านแบบนี้นะครับก็บ่ได้เป็นเรื่องที่ไกลโตนะครับก็สร้างรายได้ให้เพิ่นนะครับรายได้จากการเลี้ยงไก่นะครับมื้อละ สองสามร้อย นะครับและการเลี้ยงหมูนะครับก็เป็นเดือนละหมื่นนะครับแล้วก็การเลี้ยงงัวนี่ก็เป็นรายปีนะครับตกเป็นปีละแสนนะครับเพื่อให้เพิ่นสามารถอยู่กับครอบครัวได้แล้วก็สามารถเฮ็ดกับงานประจำได้ขนาดแบบนี้นะครับการพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจนะครับก็สามารถมาศึกษาดูงานได้นะครับอยู่ที่ที่อยู่ตามที่เพิ่นบอกแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ตามที่เพิ่นแนะนำนะครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับสวัสดีครับ